ครับผมสวัสดีครับวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลีชาแนล วันนี้มานาลีชาแนลพาออกมาถ่ายรูปแสงสุดท้าย นะครับเนาะวันนี้จังใดก็มารอติดตามรับชมผลงานนะครับเนาะตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ ครับผมก็สิ พามาถ่ายรูปกันนะครับเนาะ พระอาทิตย์ตกดินนะครับใกล้จะตกดินแล้วครับ ครับมุมกล้องตอนนี้ครับก็จะเป็น ถนนนะครับเนาะแล้วก็มีต้นหญ้าครับมีแสงสุดท้ายครับมีแสงดวงอาทิตย์ วิธีการถ่ายง่ายก็จะใช้กระดาษเฮียขานะครับเนาะ กระดาษเฮียขา จะใช้วิธีแบบการดึงครับสังเกตวิธีการดึงดีๆนะครับเด้อ นี่ครับ ในเดียวนี้ก็ได้ครับวิธีการดึงถ่ายภาพย้อนแสงครับผม กดให้เบิ่งเลยครับ ครับสำหรับภาพที่ได้ ใบเมื่อกี้นี้นะครับนะ นะครับภาพที่ได้ ครับผมสำหรับการดึงกระดาษแบบนี้ก็ถือว่า ช่วงดวงอาทิตย์ อ่อนครับผมก็จะเป็นไทยง่ายเนี่ย ครับ แสงสุดท้ายก็จะถ่ายออกมาได้ ดีครับเหมาะ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการดึงไหมนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตเบิ่งไหมครับ นี่ครับ จะเป็นแสงสุดท้ายสังเกตเบิ่งกระดาษตอนผมดึงนะครับนะ นี่ครับตอนดึงก็จะดึงเอามากระดาษไว้อยู่ช่วงตรงกลางของอันข้างล่างของพื้นดินนะครับเนาะแต่เขาบ่ให้มันเลยท้องฟ้าครับผม แล้วก็ค่อยดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงวืดขึ้นเลยครับนี่ครับ ก็จะได้ภาพประมาณนี้ นะครับให้เบิ่งสดๆภาพต่อภาพได้ครับบ่ได้แต่งบ่ได้นั่นนะครับเนาะ ก็ว่าเป็นภาพที่บ่ได้แต่งก็เป็นภาพถ่ายจบหลังกล้องนะครับเนาะ ครับผมเทคนิคง่ายๆ ก็ลอง จำไปใช้ได้ครับเด้อเพื่อมาผู้ใดมักถ่ายรูปก็ได้ครับ ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ก็มาฝาก ทุกท่านครับสำหรับค่า การตั้งค่ากล้อง การตั้งค่ากล้องของผมตั้งอยู่ไว้ที่ F8 นะครับเนาะ ISO 100ครับ ภาพ landscape สำหรับปุ่ม ภาพ white balance หรือว่าภาพอันนี้จะเป็นโหมด ดวงอาทิตย์นะครับเนาะก็คือว่าโหมด มีแสงครับผม ครับผมสำหรับ การตั้งค่า สีของรูปภาพนะครับเพราะ สมมติผมจะตามเข้าไปในเบื้องวิธีการตั้งภาพ สีครับก็จะอยู่ประมาณนี้ รายละเอียดของภาพก็จะสังเกตเอาจากเส้นที่บังคับนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ได้ก็จะเป็น ก็ถือว่าสุดๆครับก็เร่งมาขึ้นมาสุดเลยครับ ครับผม คันใดที่ว่าถ่ายรูปมาแล้วสีมันจืดสีมันนั่นเนาะก็ลองมาปรับ แต่งในตัวกล้องมันเนาะครับเนาะสำหรับเทคนิคการ บ่มีหลายครับก็เทคนิคก็เล็กๆน้อยๆก็มีประมาณเท่านี้ก็คือว่าการตั้งค่า F ค่า ISO ครับแล้วก็มาตั้งค่ารูรับแสง ตั้งค่าเฉดสีครับก็สิเอามีความคมชัดก็สิชัดสุดความ เปรียบต่างกับสุดครับความยิ้มโตของสีกับสุดครับ โทนสีปานกลางครับผมแล้วก็ลองทายเบิ่งว่าสีที่เราต้องการสีที่เราอยากได้นี่ มันถึกตาต้องใจเจ้าของบ่ครับคันทายมาก็สีมันจืดๆถ้าจังใดก็มาก็จืดๆบ่งามบ่นั่นมาปรับปรุงแต่งในคอมก็สิลำบากครับเสียเวลา ครับผม เราลองเปลี่ยน แนวทางการถ่ายรูปไหมครับแล้วก็ หัดใส่กล้องให้มัน ครบทุกอย่างครับกล้องเขาเจ้าเฮ็ดมาไว้ให้มันมี หลายอย่างเราก็ต้อง ทดลองใส่เบิ่งนะครับเนาะ ครับผมโอเคนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบแค่นี้ครับเพราะว่าดวงอาทิตย์ตกดินแล้วถ่ายภาพออกมาตอนนี้คือว่า แสงฟ้าแสงนั้นมันบ่มีตัวจุดเปลี่ยนหลายครับมันบ่ดึงดูดความสนใจ เพราะถ่ายไปหลายคลิปถ่ายนั้นแล้วก็คือว่าช่วงดวงอาทิตย์ตกดินลงไปแล้วถ้าบ่มีฟ้าระเบิด บ่มีหยังผมก็เก็บของแล้วครับเพราะว่า ฟ้ามันมืดท้องฟ้ากับสี ดอกหญ้าสีเสมอกันครับถ่ายไปก็สิออกเป็นแนว ดำๆแน่จังหน่อย ครับผมครับมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องมานะลี ชาแนลนะครับเนาะ ก็จังได้จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ